สวัสดีครับวิ่งเล่นวันนี้เราอยู่ที่
เดิม
สวนสมเด็จย่า ที่เดิมของเมื่อวาน วันนี้เช้าวันอาทิตย์ครับตี 5:50 นาที วันนี้เราวิ่ง 16 กิโลเมตร เมื่อวานเราก็วิ่งที่นี่แหละ 16 กิโลเมตรนะครับที่เดิมวันนี้เสาร์อาทิตย์นี้ซ้อม back to back 16 โลครับ
เบาๆ
เบาๆเบาๆวันนี้ก็อากาศเย็นดีครับเมื่อวานก็เย็นวันนี้ก็เย็นขึ้นนิดหน่อย1องศา อยู่ที่ประมาณ21องศามั้งวันนี้เอ้ย23ตอนนี้23สายๆเขาบอก
23 23
สายๆเขาจะบอกลงถึง21ประมาณ7โมงไม่สายหรอกเช้า
นี่ก็ไม่วิ่งเร็วนะเคาะๆไป
วันนี้ไม่เร็ววันนี้ไม่เร็ว
เคาะๆไป
เอาคอเพจ5กว่า
ป๊อกป๊อกป๊อก
ป๊อกๆเลย
เคาะป๊อกป๊อกเคาะกะโหลก
อันนี้กินเติมอะไรไปมั่ง
เจลครับเจลราคาประหยัด
เจเล่ครับอันนี้
เจเล่ลาย10 บาท
ไม่ใช่เจล กินให้รู้สึกว่ากินอะไรเข้าไปนะครับจะได้ไม่รู้สึกแบบบ่นว่าเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้
โอ้ย
ไปครับเดี๋ยวไปวิ่งกันก่อนไป แล้วยืดก่อนไหมอ่ะ สวนนี้ดีนะครับห้องน้ำอะไรเงี้ย มีพร้อมเลยสำหรับคนมาวิ่ง ปวดตอนไหนก็แวะเข้าได้เพราะรอบนึงมัน900 เมตร ก็วนนะครับ วนเป็นเหมือนลู่วิ่งเลย
17 รอบครึ่งเหรอ
17 รอบครึ่งครับ56 โล
ไม่รอบครึ่งด้วยดิ18 โลเต็มๆเลยเพราะเมื่อวานจบตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อเออใช่
18 รอบเต็มๆเลยอ่ะ
18 รอบเต็มเออ นี่ครับห้องน้ำ
ไม่ใช่ นี่ไป
เปิดแล้ว
18 รอบแล้วบวกไปตรงนู้นอีกนิดนึง ไปถึงตรงนู้น เดี๋ยวขออนุญาต
ขออนุญาตฉี่ก่อน
รวมหมดครับรวมหมดทุกสิ่งอย่าง
ไปครับไป
นี่ถ่ายรองเท้าลงนิตยสารเลยครับ
<laughs> ลงไปแล้วครับ ลงไหนในแบบ
นิตยสารอะไรนะครับ
วิ่งเล่น
คอนเซ็ปต์อะไรครับคอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์ก็คือวิ่งเล่น ไม่มีอะไร นะครับบรรยากาศไฟสว่างตลอดทาง
โอ้โหอากาศแบบนี้ ไม่ตื่นมาเสียดายแน่นอน
ใช่ ไม้เรายาวมากไม่เป็นไร
นี่เราปล่อยตัวเกือบจะ เข้าคนที่ไปที่มันวิ่งบางแสนเลยนะ
ใช่ครับปล่อยตัวเช้าเหมือนกัน
ทำไมเราไม่ไปล่ะครับ
เราขี้เกียจ
เรามีภารกิจเยอะ
ภารกิจเราเยอะ
ของเราคือ วันจันทร์ถึงศุกร์เป็นวันหยุด เสาร์อาทิตย์เป็นวันทำงาน
อะไร ดูแปลกๆ ไฟสว่างดีมากเลยที่ ไฟห่างกันกี่เมตร
1 2 3 4 5 6 7 8 9เอ๊ะ เลขมงคลอีกแล้วว่ะ
ใช่ปะ แต่ไฟ
สนาม900 เมตร
สนาม900 เมตร เสาไฟแต่ละต้นเนี่ย9 เมตร โดยประมาณนี่ก็คิดเองนะเรื่องเสาไฟ <laughs> แต่เรื่องระยะ 900 สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าครับ ติดกับถนนเนี่ยบรมราชชนนี ฝั่งที่จะออกไปนครปฐม มาวิ่งได้ครับ ต้นไม้เยอะ ถนนดี ลาดยางทาสี วันนี้เรายังคงใส่คู่เดิม FURIOUS 2.0 รองเท้าหลักที่ น่าจะใช้แข่ง
ที่พวกเราใส่กัน
ใช่ครับจะใช้แข่งที่จอมบึงนี่แหละ แต่ซ้อมยาว ทุกวีค
พูดขนาดนี้แล้ว ยัง
ยังไม่ซื้อกันอีก
ถูกยังไม่ซื้อกันอีก
ส่วนใหญ่ที่ซื้อ ที่ใส่ก็ชอบกันนะเท่าที่ดูนะครับ แต่มีคนนึงอะโอ๊ตอะ โอ๊ตที่เท้าสั้นแต่ว่าเท้ากว้างเนี่ย แล้วมันต้องเพิ่มไซส์ อาจจะแบบมีปัญหาเรื่อง การรัดเชือกอะไรเงี้ย ผมว่าแหละมันก็ ลำบากนะถ้าคนเท้าแบบไซส์ไม่ได้เท้าปกติ การที่จะใส่จะได้ feeling เหมือน เท้าปกติใส่เนี่ยก็ อาจจะ ลดลงนิดนึงแต่ส่วนใหญ่ ที่ใช้ก็ชอบกันกับคู่นี้
รอด
รอด
ไม่โดนด่า
เดี๋ยวคู่ต่อไป ของผมสั่งมาแล้ว เฟยเดียน ใช่ไหมเฟยเดียน อ่านว่าเฟยเดียนเขา
ก็จะเป็นนทรครับ
อะไร
หนูทดลอง
หนูทดลอง ตัวเรท 1.5 สั่งมาแล้วครับรอก่อนเดี๋ยวมาลองดู 3,000 กว่า กดมา หลังจากขายตัวสกายปารีสไป
ขายปุ๊บซื้อปั๊บเลย
ขายปุ๊บซื้อปั๊บเลย
เงินร้อนเงินร้อน
เพราะว่า <laughs> ขายเพื่อมาซื้อคู่ใหม่ที่ได้ใส่ ได้มากกว่าปารีสนะครับ มาดูแล้วปารีสยัง ใส่ไม่เยอะก็ตัดสินใจขายไปเลย แล้วก็ซื้อคู่ใหม่มาใส่ เดี๋ยวคอยดู ตอนของมาแล้วค่อยมาใส่มาเล่าให้ฟัง ตอนนี้ผ่านไป3 โลกว่าแล้ว
โอ้โห
ลมแรง
ลมเย็น
ลมเย็น ลมเย็นมากวันนี้ เสื้อยังไม่เปียกอ่ะ ผมนะ เปียกยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มนะ
เหงื่อออกเยอะเหมือนเดิม
ตรงนี้ยังอยู่ช่วง warm อยู่นะ warm สัก5 โล
วอร์มนานจัง
warm นาน pace 6 pace 6กว่า ไปเรื่อยๆ ไป
นี่ก็ไม่ได้วอร์มนี่
นี่อะไรเอาแล้ว
main set แล้ว
main set แล้ว
SCR
อ๋อ เมื่อวานหวดกันแล้ว เมื่อวานจะวิ่ง pace 6เฉลี่ย เหลือ531 530
ความมันมันอยู่ที่14 15 16
3 โลสุดท้ายครับ เราต้องหวดที่ โซน4นู้นอ่ะ กดไปเพชร4ครึ่งนู่น เหนื่อยเลย
หอบ
อันนี้33 นาที วิ่งไป6รอบครับ เดี๋ยวเอกพักเข้าห้องน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวเราเอากล้องไปเก็บก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ แต่วิ่งสบายๆเลย เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าจะถือกล้องถ่ายช่วงท้ายใช่ไหม
เออ
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ลืมหรอก
ลืม
เร็วจัด
<laughs> มันเพลินครับวิ่งเพลินๆขี้เกียจหยุด นี่เราจบแล้วที่16กิโลเมตรนะครับ ที่เวลา1ชั่วโมง31เป็นเฉลี่ย541ก็จะมีช่วงท้าย3กิโลสุดท้ายที่เรา เร่งนะครับวิ่ง ซ้อมที่ ความเหนื่อย ระดับโซน3โซน4นะครับ ก็เพจก็ประมาณ4 4 5 0 4 4 0ประมาณนี้นะครับ3โลสุดท้าย นี่ตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้า วันนี้ไม่มีแดดเลย เมฆเยอะ เมฆเยอะแล้วก็ลมแรง น้ำมูกไหลใช่ไหมเอ็ก
น้ำมูกไหลอากาศมันแห้ง
เย็นมาก
อากาศเย็นนิดนึง
ลม <coughs> เย็น เรียบร้อย
อันนี้รองเท้าไม่เปียก
วันนี้อากาศเย็นรองเท้าไม่เปียกเลย เป็นช่วงเช้า
จะได้ไม่ต้องซัก1 วัน ปกติวิ่งเสร็จซักตลอด
อีกก็ต้องวิ่ง วิ่งเสร็จแล้วก็ต้องซักของเอ็กอะเปียกทุกวัน ส่วนเราไม่เปียก ไม่ต้องซักบ่อย
ซักจากเขียวเข้มๆดูดิ จนเป็นเขียวจางๆแล้ว
เดี๋ยวต้องซื้อใหม่แล้ว
โอ้โหดูราคาสิ 2,000 กว่าบาททุก Double Day
ซื้อ2คู่ยังถูกกว่าเลย
<laughs> จริง
ที่นี่เป็น ลู่ ยางมะตอยทาสี คู่เนี้ยออกอาการผมออกอาการลื่นหน่อยนะ ตอนวิ่งอ่ะมันมีสีเคลือบอยู่บนยางมะตอยมันก็เลยรู้สึกลื่นๆหน่อย ไม่ได้เกาะหนึบเหมือนพวก ยางมะตอยปกติหรือว่าคอนกรีตอันนั้นเกาะดี อันนี้พอมันมีสีมันก็จะ มีความลื่นๆนิดๆ อารมณ์คล้ายๆตรงเนี้ยสแตมป์คอนกรีตอันนี้ก็ลื่นเหมือนกัน ลื่นนิดหน่อยแต่ไม่ได้ลื่นมากนะยังมีความเกาะอยู่ วันนี้ก็คนเยอะนะวันนี้คนมาวิ่งเยอะ
วันนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์คนเยอะที่จอดรถก็แน่นตรงนี้ ก็เป็น สัปดาห์ที่เบาๆของพวกเรานะถือว่าสัปดาห์นี้ตั้งแต่ ในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ไม่ได้หนักเป็น easy ซะส่วนใหญ่เพราะว่า อาทิตย์หน้าน่าจะหนัก
ไม่ต้องน่าจะหรอก เสาร์อาทิตย์หน้านะ
อาทิตย์หน้าจะเป็นวิ
สะดวกไปเจอกันที่ มหิดลศาลายา
่งยาวนะครับน่าจะ32
33
32 33
ไม่รู้จำไม่ได้
32วันเสาร์32วันอาทิตย์28กิโลนะครับ ก็เป็น long run เยอะสุดที่เยอะสุดสุดท้ายแล้วของการซ้อมแล้ว
เหงาแน่นอน
หลังจากนั้นก็จะเบาลง taper ลงนะครับนี่ก็เป็นการซ้อมของพวกเรา
เห งาแน่นอนมาแจมกันหน่อยนะ งั้นวิ่งกันอยู่สองคนเหมือนคนบ้า
แล้วโอ๊ตไปไหนโอ๊ต
โอ๊ตไปไหน โอ๊ตนอนหรือยัง
โอ๊ตไปไหน โอ๊ตคือใคร
ตอนที่เราตื่นไปเนี่ยโอ๊ตนอนหรือยังดีกว่า
โอ๊ตเขาไปแข่ง100 โลมาไงร่างกายเขาแบบเพลีย
หมายถึงเวลาซ้อมตอนเช้าอ่ะทุกครั้งอ่ะ
อ๋อ โอเค โอ๊ตไม่ตื่นเช้า โอ๊ตชอบวิ่ง
ตอนเย็น
ตอนเย็นโอเคครับกับวันนี้เสาร์อาทิตย์2 วันนะครับเสาร์16อาทิตย์16วันนี้ก็จะเบากว่าเมื่อวานนิดหน่อยนะครับก็เป็น วันเก็บระยะ ที่ไม่ได้หนักหน่วงมากของพวกเรา2 คน เพื่อ วันที่จะไปแข่งจอมบึงมาราธอน19 มกราคม 2568 นะครับ ก็หวังว่า จะเป็นการซ้อมที่ดีเพื่อสะสมพลังสะสม ความมั่นใจให้กับพวกเราในการไปแข่งให้ได้ตามเป้าให้จบก่อน ให้จบได้นะครับ
ซ้อมให้จบก่อน
โอเคนะครับ โอเคก็เดี๋ยวหลังจากนี้เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวเอาเสื้อมาโชว์ ดราก้อนวิ่งเล่นตัวสีดำนะครับที่ ลงเพจมาให้ทุกท่านได้ดูว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเสื้อที่เราเอามาใส่นี่แหละไปจอมบึงเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนเดี๋ยวก็ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาใน inbox ในเพจวิ่งเล่น Facebook วิ่งเล่นได้เลยนะครับถ้าใครชอบ แล้วก็มาใส่กันได้เนาะ โอเควันนี้มีอะไรฝากไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ หิวข้าวเลยนะตอนนี้
ตอนนี้ข้าวมันไก่ลอยมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับเราเจอกันใหม่กับคลิปหน้าในการซ้อมน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นู่นแหละที่จะเจอกันเลยเนาะโอเคการวิ่งยาว
ใช่
ที่ไม่โดนสารยาครับโอเคไปละขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วิ่งเล่นนะครับก็ ไม่ค่อยได้ลงบ่อยนะครับส่วนใหญ่รองเท้าที่ใส่ก็จะมีคู่นี้แหละ
ใส่เป็นหลักเลยตอนนี้
FURIOUS นะใช่ FURIOUS คู่นี้นะครับที่ใส่บ่อย
ใส่เสาร์อาทิตย์
ใช่ ก็คือ test ไปในตัวเลยว่าใส่มาผม300กว่าโลแล้วคู่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย